อ่านี้ก็ลอง เครื่องคว้านให้ดูนะครับตอนนี้ก็ตั้งมีดก่อนนะ เราก็มีดมาจ่อที่ ที่เสื้อสูบนะครับ มาจ่อก่อนหาให้ใกล้เคียงก่อนนะครับ อันนี้ให้ช่างอิวเป็นคน ทำให้นะ ผมก็เป็นคนถ่ายเองนะครับ ก็หาด้วยคร่าวๆก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราก็ใช้เข็มไดเกตหาอีกทีหนึ่ง เข็มมีหลายอันนะครับเข็มมีหลายอันเราก็เลือกตัวที่เอ่อ มันใช้ได้อะนะตัวนี้ก็ผมก็ใช้อยู่แล้วมันก็จะเลอะๆหน่อยยังไม่ได้เช็ดได้ล้างนะครับก็ เราก็หมุนหมุนหมุนตัวนี้ดูก่อนว่ามันไม่เคลื่อนเยอะเกินไปนะอย่างเงี้ยไม่ไม่ไม่ขยับเยอะจนเกินไปอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มาตั้ง ตั้งหาศูนย์ด้วยตัวนี้นะ ก็ให้นิ่งที่สุดเท่าที่จะนิ่งได้นะครับอาจจะมีกระโดดบ้างอะไรเงี้ยเพราะเสื้อเขาเอ่ออาจจะมีรอยมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อาจจะมีกระโดดบ้างเล็กๆน้อยๆก็ ก็ให้นิ่งที่สุด นะครับ นิ่งที่สุดก็คือใช้ได้ถ้ามันไม่นิ่งจริงต้องหาตำแหน่งใหม่เปลี่ยนตำแหน่งไปเรื่อยนะครับแต่นี้ก็ เครื่องตัวนี้ก็จะประมาณ ประมาณเนี้ยนะครับมีสั่นๆนิดหน่อยอะไรเงี้ยประมาณนี้โอเคละ นะครับ ดึงเข็มออกนะแล้วก็ เราก็จะหันมีดมาใกล้ๆตัวเรานิดนึงอ่าเปิดเครื่อง แล้วก็เปิด แล้วก็แตะมีดก่อนแบบนี้แตะมีดก่อนเงี้ยใช้มือหมุนแตะมีดแบบนี้นะแตะมีดแบบนี้ปุ๊บถ้ามันโดนเสมอปุ๊บเราก็ปล่อยออโต้เลย ทำงานง่ายนะครับก็หมุนแค่นี้ก็เดินละเครื่องก็เดินทำงาน เครื่องนี้คว้านเร็วนะ คว้านอยู่ประมาณสัก สองนาทีกว่าๆเนี่ยเสร็จเลยนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้มันจนจนเสร็จเลยนะ แล้วเราก็จะ กดงานออกมาให้ดูว่า มันเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะ เวลาคว้าน โดยมากผมจะหงายหงายขึ้นแบบนี้นะครับเพราะว่ามันมีประเก็นอยู่นะถ้าเราไปขูดทุกตัวมันก็จะช้านะครับก็ โรงกลึงก็จะประมาณนี้แหละนะครับ เครื่องก็เดินอยู่เสียงมีดแทบไม่ได้ยินเลยนะครับเบามากนะมีดตัวนี้ผมคว้านกี่ร้อยตัวแล้วไม่รู้จำรับจำไม่ได้แล้วนะครับว่ารับ รับครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่นะ ไม่ได้รับเลยนะครับ เรามาดูผิวใกล้ๆก็ เดี๋ยวปลดมาจะชัดกว่า กินนิ่มนะครับปกติใช้ปกติ แป๊บเดียวเสร็จเลยนะครับตัวนี้คว้านเร็วมาก เด็กๆก็จะชอบมาใช้ตัวนี้กันนะเพราะว่ามันเร็ว เร็วกว่าตัวนี้นะครับแต่ผมจะกินหนักๆผมก็ชอบมาใช้ตัวนี้นะ อ่า ระหว่างรอตัวนั้นก็มาดูตัวนี้ไปพลางๆก่อนนะครับ นี่คว้านลูกแปดสิบสามนะ นะครับ ลูกแปดสิบสามนะครับ อันนี้อันนี้จะเสร็จแล้วนะเนี่ยเกือบเสร็จแล้วนะครับ อ่านี่เสร็จแล้วนะเสร็จแล้วก็ปลดออโต้แล้วก็หมุนขึ้นนะครับ เวลาหมุนขึ้นเนี่ยต้องหาผ้าหรือว่าเอามือเนี่ยกำเอาไว้นะขี้เหล็กมันจะได้ไม่เข้าไปใน ไปในไปในเสื้อเสื้อเสื้อเพลานี่นะครับ อ่า จะได้ใช้ได้นานๆนะ เพลาตัวนี้ไม่ได้สึกอะไรเลยนะครับปกตินะมันจะดำๆเฉยๆนะครับผมหยอดน้ำมันเอาไว้ อ่ะเรามาดูผิวงานคว้านกันนะ ผิวก็เรียบเสมอดีนะครับไม่มีปัญหาอะไร ตรงดีนะ เสมอกันหมดนะครับผม อันนี้คว้านไซส์ยี่สิบห้านะ แล้วเดี๋ยวเราก็ไปขัดแป๊บเดียวก็เสร็จนะครับเหมือนที่ขัดให้ดูเมื่อเช้านี้โอเคครับผมสวัสดีครับ อ่าสวัสดีครับวันนี้ก็ จะมา test เครื่องขัดเครื่องคว้านเครื่องขัดให้ลูกค้าดูนะอ่าตัวนี้เราก็จะ test กับหัวขัดห้าปีกของเรานะครับผม ก็อันนี้จะเป็นเครื่อง อ่าสลายุทธ เอส อาร์ ยู นะครับ เอช สอง นะอ่าตัวนี้ไม่ให้ระบบอะไรไฮดรอลิกนะแต่ก็ไม่มีผลอะไรหรอกเพราะว่าถ้าหัวขัดเราดีเนี่ย มันก็ขัดออกมาเหมือนระบบไฮดรอลิกทุกอย่างแหละนะครับไม่มีไม่มีปัญหาอะไร ผมจะใช้การสับสวิตช์เอานะไม่ได้ใช้การอ่า โยกคันโยกนี้นะครับ หัวขัดห้าปีกเนี่ยเวลาเราขัดเดี๋ยวเราก็ค่อยๆเร่งนะอย่าเพิ่งไปเร่งเร็วนะครับ ค่อยๆเร่งขยับขยับเข้าไปเรื่อยๆนะครับผม เครื่องอะไรก็แล้วแต่เถอะถ้าเราใช้ รู้วิธีการใช้นะมันก็ไม่มีผลอะไรกับเรานะครับใช้บล็อกเก็ตได้เหมือนกันนะครับ อ่าตอนนี้ด้านล่างด้านล่างอ่า ใหญ่กว่าด้านล่างใหญ่กว่าปุ๊บเนี่ยเราต้องเอาให้หินสูงขึ้นนะครับเราก็ปลดปลดตัวนี้ นะครับแล้วก็ถอยตัวนี้ลงอย่างนี้นะครับ ใช้ง่ายนะไอ้ตัวนี้ผมแต่งให้ใหม่แล้วนะครับผมล็อกล็อกน็อตไว้เลยนะครับก็เหมือนเป็นลิ่ม อ่าเวลาเราเราขยับตำแหน่งเนี่ยมันก็จะได้ไม่เคลื่อนไปไหนนะ ใช้งานง่ายนะครับทำง่ายๆเลย เวลาเราใส่หัวขัดเข้าไปเนี่ยแรกๆนะอย่าอย่าเพิ่งเร่งแรงนะครับแล้วเราก็ ตัวเนี้ยสวิตช์เขาเนี่ยเขาจะกดถ้ากดจมเนี่ยมันถึงจะทำงานเต็มระบบนะเรากดเย็บๆก่อนกดเย็บๆแบบนี้นะว่าไม่ให้หัวขัดมัน มันสะบัดนะครับแล้วเราค่อยเร่งทีละหน่อย นะครับแล้วเราก็ ปล่อยขัดแบบนี้นะ เทคนิคก็ของการใช้หัวขัดตัวนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับว่าอย่าเพิ่งเร่งแรงเร่งเร็วเกินไปนะครับ อ่า อันนี้ผมเผื่อขัดน้อยนะ ผิวงานขัดก็ เรียบเนียนดีนะครับแล้วเราก็ใช้ ball gauge เช็คนะ อันนี้ผมจะขัด ไหลเลยนะครับเนี่ยดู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 เราสังเกต ball gauge นะ มันจะอยู่ที่เจ็ดสิบห้าพอดีเลยเห็นไหม ด้านล่างเจ็ดสิบห้านี่นะเห็นไหม อ่าด้านบนปุ๊บ ก็เจ็ดสิบห้าเหมือนกันนะครับหัวท้ายเท่ากันเป๊ะเลยนะหัวขัดตัวนี้นะครับ เป๊ะเลยกลางด้วยอ่ะให้กลางด้วยนะครับหัวกลางท้ายนี่เท่ากันเป๊ะเลยอย่างเงี้ยตอนนี้ลูกเนี่ยเข้าได้แล้วนะครับลูกเนี่ยเข้าลื่นแล้ว เกือบเกือบลื่นแล้วนะครับ เกือบเกือบลื่นแล้วเวลาเราขัดกระดาษทรายเนี่ยก็จะลื่นพอดี นะ ขัดง่ายมากนะครับแป๊บเดียวเสร็จเลยนะครับ แต่อันนี้หัวขัดของเดิมเขาก็ผมไม่ค่อยถนัดแบบนี้นะครับก็ผมก็จะใช้แบบห้าปีกเอานะ แต่ตอนที่ขายเนี่ยก็แขขายแบบแถมของเดิมเข้าไปนะครับเพราะว่าเราเราซื้อมาได้ตัวนี้มานะครับถ้าจะเอาตัวนี้ก็ต้องซื้อเพิ่มนะ เพราะว่าอ่าไม่ได้กำไรเยอะนะครับผม เวลากระดาษทรายก็เหมือนกันนะครับเราจัดระเบียบเขานิดนึงขันเข้าไปเร่งเบาๆก่อน แล้วพอเขาจัดระเบียบได้ปุ๊บเนี่ยเราค่อยเร่งเพิ่มนะครับ อย่างนี้นะครับแป๊บเดียวเสร็จเลยนะ เนี่ยไหลลื่นเลยนะครับลื่นแบบ ลื่นแบบ อ่า เบาๆอ่ะไหลเบาๆช้าๆนะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเอาเอาแต่น้ำมันก่อนอ่า เนี่ยนะครับไหลไหลตกลงมาเลยนะแบบนี้ อ่าไหลตกลงมาแบบนี้เลยนะครับ ถ้าเวลาเราขึ้นปุ๊บ มันก็จะไหลเบาๆนะถ้ามันยังไม่ไหลก็ขัดกระดาษทรายอีกนิดนึงนะครับแต่จริงๆแค่นี้ก็ใช้ได้ละ เราก็มาเช็ค ball gauge ดูนะครับว่าหัวท้ายเท่ากันไหม อ่ะก็อยู่ที่เจ็ดสิบห้าเนี่ยนะครับกระดาษทรายจริงๆไม่ค่อยกินเสื้อหรอกนะเราก็แค่เอามาลบคมลาย honing ที่เราขัดเฉยๆ มองเห็นไหมเอ่ย อ่านะครับก็แบบเนี้ยนะหัวท้ายหัวกลางท้ายนี่เท่าเสมอกันเป๊ะเลยแบบนี้ใช้ทนแน่นอนนะครับผม เดี๋ยวเราดูอ่าเดี๋ยวผมจะปลดให้ดูลายเสื้อกันนะ เครื่องตัวนี้ลูกค้ามัดจำแล้วนะครับผมก็ทำวิดีโอให้เพื่อนๆดูนะแต่ยังมีหลายตัวอยู่นะครับเครื่องคว้านก็เดี๋ยว ผมหาเวลาล้างทำความสะอาดแล้วก็เทสให้ดีก่อนนะครับถึงจะขายนะไม่ได้ซื้อมาแล้วขายเลยไม่ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวคนที่ซื้อไปเนี่ยโดยมากเขาก็ยังยังทำงานไม่เป็นนะครับเราก็จำเป็นจะต้อง training สอนเขาอยู่นะครับไม่มีรอยใบมีดนะขัดแป๊บเดียวเองเห็นไหม ลาย honing อะไรก็เหมือนเหมือนกับเครื่องไฮดรอลิกนั่นแหละนะไม่ได้แตกต่างอะไรกันหรอกนะนะครับโอเคเดี๋ยวต่อให้อีกคลิปหนึ่งนะครับเดี๋ยวมีลูกอีกยี่ห้อหนึ่งให้ดูนะสวัสดีครับ อ่ะอันนี้ก็มาต่อกันนะครับเสื้ออีกหนึ่งตัวนะตัวนี้จะเป็นลูกสูบของ BMT ก็คือของยี่ห้อของผมเองนี่แหละนะครับ เป็นเว็บร้อยนะครับใส่ลูก BMT ตัวนี้นะลูกเราจะมีผิวที่ค่อนข้างสม่ำเสมอนะครับแล้วก็ งานหล่อข้างในเนี่ยจะกลมนะครับน้ำหนักลูกจะเท่ากันหมดนะครับดูรูสลักอะไรเงี้ยจะเนียบจะเนียนมากเลย และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือแหวนของเราเนี่ยนะครับจะเป็นของลิเกนไต้หวันจริงๆนะไต้หวันจริงๆนะครับเป็นไต้หวัน ไต้หวันจริงๆนะไม่ใช่ลิเกนไทยนะครับผม ก็คุณภาพก็ ไม่ต้องพูดกันเยอะนะครับตัวนี้ ไซส์ห้าสิบนะเราจะขัดเนี่ยมาถึงที่ห้าสิบมิลนี่นะครับตัวนี้ผมจะเผื่อขัดอยู่ที่สามขีดเห็นไหม น้อยมากเลยนะสามขีดนะครับ อ่าเดี๋ยวหันหันมาทางนี้ก็ได้จะได้เห็นชัดๆเนี่ยสามขีดเนี่ยนะครับเผื่อขัดสามขีดเนี่ยถ้าสมมติว่าเราคว้านออกมาไม่ดีเนี่ย ขัดสามสามขีดเนี่ยอาจจะไม่หมดรอยมีดคว้านได้นะครับแต่ตอนนี้เราคว้านออกมาผิวคว้านก็ดีนะครับเพราะมีดเราใช้ของเราเอง แล้วก็หัวขัดเราใช้ห้าปีกแบบนี้นะสามขีดก็คือขัดแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันเลย เริ่มเนี่ยเราอย่าเพิ่งขัดแน่นมากนะครับแล้วเราก็แยบดูก่อน อ่า เราแยบดูก่อนว่าหินไม่สะบัดนะครับแยบเบาๆแบบนี้นะแล้วเราค่อยเร่งเพิ่มนะครับ ค่อยๆเร่งเพิ่มแบบนี้นะ หัวขัดขึ้นลงสักสิบกว่าทีเนี่ยจริงๆต้องหมดรอยมีดแล้วนะ อ่า ประมาณนี้จริงๆต้องต้องหมดรอยมีดแล้วนะถ้าเราคว้านออกมาได้ดีนะครับ เนี่ยเราลองมาถ่ายใกล้ๆนะครับจริงๆรอยมีดจะไม่มีแล้วนะลองสังเกตดู นะครับลายมีดจะไม่เหลือแล้วนะครับเพราะว่าเราคว้านออกมาเผื่อเอ่อคว้านออกมาค่อนข้างผิวดีนะ เนี่ยเราขัดไปได้สองขีดแล้วเห็นไหม นะครับสองขีดละ เดี๋ยวเราขัดอีกสักนิดนึงนะก็จะ เนี่ยเห็นไหมหัวท้ายเท่ากันเป๊ะเลยนะครับไม่ได้ปรับแต่งอะไรเลยนะ นะครับอันนี้อยู่ที่หัวขัดนะถ้าของใครยังทำงานแบบนี้ไม่ได้เนี่ยแสดงว่าหัวขัดเรายังไม่ดีนะครับก็อาจจะต้องหาซื้อหัวขัดใหม่นะของผมก็มีขายอยู่เป็นห้าปีกนะครับผม อันนี้เราจะได้แล้วนะเพราะว่าเราจุดกำหนดเราอยู่ที่เลขห้าสิบใช่ไหมล่ะนะครับแต่ว่าแหวนระยะปากแหวนเขาเนี่ยอยู่ก่อนห้าสิบสักขีดหนึ่งก็ได้หรือว่า เลยห้าขีดห้าสิบไปสักหน่อยหนึ่งก็ได้เพราะว่าอยู่ใน clearance ของปากแหวนเขาอยู่นะครับ อันนี้ผมจะวัดลูกสูบแบบแบบฟิตๆให้เราให้เพื่อนๆดูนะว่าลูกสูบของเราเนี่ย เอ่อมันมันกินเสมอแค่ไหนนะครับแล้วก็ความแข็งของลูกสูบเราเนี่ยเวลาเราเช็คดูเนี่ยมันจะไม่มีรอยนะครับเนี่ยดูรอยดูรอยที่ลูกสูบถูผนังนะ จะโดนเสมอเท่ากันนะแต่รอยไม่ค่อยเห็นหรอกเพราะว่าลูกสูบเราอะแข็งนะครับแล้วก็โดนสม่ำเสมอเห็นไหม ตั้งแต่ตั้งแต่ลูกเนี่ยโดนโดนทั่วนะครับไม่โดนไม่โดนเฉพาะตรงปลายอย่างเดียวหรือตรงหัวอย่างเดียวหรือถ้าข้างนั้นข้างนี้มั่วๆไม่โดนนะเพราะว่าผิวลูกสูบเราคุณภาพดีมากนะครับผมแล้วก็รอยเวลาเราเช็คเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยเห็นหรอกเห็นไหม มันก็จะเรียบเนียนนะครับมันก็จะ ไม่สึกอ่ะเขาเรียกว่าไม่สึกนะครับแต่ถ้าเป็นลูก ที่เราใช้ใช้กันเนี่ยบางทีเราแค่วัดลูกสูบเนี่ยก็เป็นรอยสึกไปหมดแล้วนะครับแต่ของเราเนี่ยไม่สึกนะ แล้วเราเช็คใช้ ball gauge ดูก่อนนะครับ จุดกำหนดเราอยู่ที่เลขห้าสิบนะอันนี้ก่อนห้าสิบหนึ่งขีดนะครับ ก็ เอาอีกหน่อยนึงนะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราค่อยใช้กระดาษทรายนะครับผม เนี่ยผมก็จะ นิดนึงก่อนนะเราเราให้มันหินมันจับจับตัวมันเองก่อนนะครับแล้วเราค่อยเร่งแน่นเข้าไปอีกทีนึง อันนี้ผมว่าพอละนะครับทีนี้เราก็ใช้กระดาษทรายเลยนะ กระดาษทรายของผมเนี่ยโดยจะใช้โดยมากจะใช้เบอร์ค่อนข้างหยาบนิดนึงนะครับตัวนี้จะเป็นเบอร์ร้อยแปดสิบนะร้อยห้าสิบร้อยแปดสิบใช้ได้นะครับ ผมจะไม่ได้ใช้ละเอียดนะครับผม จริงๆร้อยแปดสิบเนี่ยผมก็ยังว่ามันเงาเกินไปอยู่ด้วยนะ นะครับ กระดาษทรายก็เหมือนกันนะครับเราก็เซตให้มันเซตตัวนิดนึงแล้วเราค่อยเร่งแน่นนะแบบนี้นะครับอย่าไปเร่งแน่นทีเดียวเลยนะกระดาษทรายจะเสียนะครับผม เพราะว่าหินเขายังไม่ได้เซตตัวเขายังไม่ได้จับจับตัวนะครับ กระดาษทรายแล้วก็ขึ้นลงสักสิบกว่าทีแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะ ถ้าเราเบื่อคว้านได้ดีเนี่ยเราจะทำงานไวนะครับเราใช้ ball gauge เนี่ย เวลาเวลาเราคว้านอยู่บนแท่นเนี่ยนะเราเช็คดูได้เลยนะครับว่าจุดกำหนดที่เราจะจะขัดเนี่ยอยู่ที่เลขอะไรอะไรเงี้ยนะแล้วเราก็ทำไปตามตัวเลขนั้นนะครับระยะปักแหวนของ ของแหวนของผมเนี่ยอยู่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 เลยเลยเลขห้าสิบนี่ได้นิดนึงนะครับเลยได้ เลยจริงๆเลยเป็นขีดก็ยังได้นะ นะครับมันก็จะเท่ากันตัวนี้จะเลยไปสักครึ่งหนึ่งนะครับ เลยไปสักหน่อยหนึ่งนะไม่เป็นไรมันก็มีบวกลบนิดหน่อยนะครับเพราะปากแหวนของลิเกนเนี่ย ลิเกนแท้เนี่ยเขามีระยะให้อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ถึง ศูนย์จุดสองห้า นะครับผมโดยมากแล้วเนี่ยผมจะใช้อยู่ประมาณสัก ศูนย์จุดหนึ่งห้า ถึง ศูนย์จุดสองสองห้า นี่แหละผมจะไม่ใช้ชิดมากนะครับถ้าชิดมากเนี่ยมันจะไปถูเสื้อนะเสื้อเราจะสึกเร็วนะครับผมเนี่ยลูกสูบก็จะไหลลื่นเลยนะครับไหลลื่นเลยเดี๋ยวเรา เอาใส่จากด้านล่างขึ้นมาให้ดูนะ แบบนี้เลยนะครับไหลเสมอกันแบบนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราปลดออกมาให้ดูลายฮอนนิ่งกันนะครับ อ่ะนี่ดู ลายรอยมีดคว้านเนี่ยจะไม่เหลือนะครับดูทั่วๆนะ จะไม่มีหลงเหลือเลยนะครับผมก็ ทั้งหัวทั้งท้ายเนี่ยเสมอกันหมดเลยนะครับผม ก็นี่เดี๋ยวล้างมือนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะยัดลูกสูบให้ดูนะ อ่าลูกสูบ ลูกสูบเนี่ย ถ้าดูว่าความเสมอของการกินเนี่ยก็เสมอทั่วทั้งทั้งทั้งแผ่นเลยนะครับลูกสูบคุณภาพดีมากนะครับคุณภาพดีมากถ้าใครได้ลองใช้แล้วก็จะ นั่นเลยนะครับลูกค้าผมก็ ถูกใจใช้แต่ยี่ห้อนี้นะครับไหลลื่นแบบนี้นะ คว้านอย่าฟิตนะอย่าฟิตถ้าใครซื้อลูกสูบผมไปก็ไม่ต้องฟิตนะครับ อ่ามันจะมีระยะ clearance ให้เขาขยายตัวได้อยู่นะถ้าเราฟิตปุ๊บเนี่ย แหวนเนี่ยเขาเป็นสปริงแบบนี้ใช่ไหมถ้าเรายิ่งชิดปุ๊บเนี่ยแหวนก็จะถีบตัวออกมากนะครับพอถีบตัวออกมากก็จะไปทำร้ายเสื้อสูบเรานี่แหละ เราต้องทำให้มันไม่สึกไม่ใช่ให้มันสึกช้านะให้มันให้มัน ไม่สึกนะครับถ้าแหวนอยู่ใน clearance ที่เหมาะสมเนี่ยมันจะไม่สึกทั้งลูกทั้งแหวนและเสื้อก็จะไม่สึกด้วยนะครับก็เป็นลักษณะประมาณนี้นะแบบนี้นะครับ อ่า ไอ้ตรงลายเนี่ยมันเป็นที่อยู่ของน้ำมันเครื่องนะถ้ามีน้อยเกินไปน้ำมันเครื่องก็ไม่มีที่อยู่นะครับก็ไม่ได้มีเลี้ยงเสื้อสูบนะและลูกของเราเนี่ย ลายของอ่าเส้นของ ลูกสูบเนี่ยจะจะใหญ่หน่อยนึงจะใหญ่นิดนึงนะครับ เพื่อที่ว่าจะได้มีน้ำมันเครื่องมีที่อยู่มากขึ้นนะ อันนี้เป็นลูกสูบของ BMT นะก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับ BMT นะครับ BMT ก็คือเบลมอเตอร์นี่นะก็คือผมนี่แหละยี่ห้อของผมเองนี่แหละนะครับโอเคฝากไว้ด้วยครับผมขอบคุณครับ